ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสามก๊กทุกท่านนะฮะ วันนี้ ผมก็มีเรื่องราว ที่จะมาแชร์ทุกท่าน ได้เข้าใจเรื่องสามก๊ก มากขึ้น ใน ตัวละครสามก๊กเนี่ย มันก็จะมี skill ปกติ แล้วก็ skill ปลุก skill ปกติจะอยู่ด้านบนนี้นะฮะ ของโจโฉตำนานเนี่ยเรียกว่า skill ปกติคือตัดผมพิสูจน์ใจ แต่ถ้าเป็น skill ปลุกตื่นของโจโฉจะเรียกว่า อุดมคติสูงสุด ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในระดับปศุสัตว์ นั่นก็หมายความว่าผมจะใช้ skill ปลุก skill ปลุกก็จะมีคุณสมบัติ ต่างๆ ท่านก็สามารถอ่านเองได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันจะมีอีกหนึ่งอย่างที่เราจำเป็นต้องรู้ นั่นก็คือ เขาเรียกว่าสถานะตัวละคร สถานะตัวละครจะเกิดขึ้นจากตัวละครหนึ่ง ที่ สร้าง buff สถานะนั้นให้กับตัวเอง ให้กับเพื่อนร่วมทีม หรือ แจกสถานะให้กับ ผู้เล่นฝั่งศัตรู วิธีการดูว่าตัวละครแต่ละตัวนั้น ให้สถานะอะไรบ้าง เราก็แค่ กดลงไปที่ตรง skill ปลุกตื่น หลังจากที่เรากดไปแล้วครับ ก็จะเกิด pop-up เด้งขึ้นมาที่จะอธิบายเรื่องของสถานะต่างๆว่าโจโฉตำนานนี้ได้ มีค่าสถานะอะไรบ้าง สถานะนั้นเป็นบวกหรือลบ หรือว่าเป็นสถานะกลาง การคำนวณตอนไหนอย่างไร เช่นคำนวณหลังดำเนินการหรือคำนวณตอนสิ้นสุดรอบ สถานะนั้นล้างได้หรือไม่ สถานะนั้นทับซ้อนได้หรือไม่ ถ้าเป็นสถานะ บวก จะถูกล้างจากศัตรูนะ เพราะว่าศัตรูเขาจะมีสถานะขับไล่บัฟเชิงบวก อันเนี้ยจะถูกศัตรูล้าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสถานะลบ แล้วล้างได้ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า เราต้องมีเพื่อน เป็นประเภทหมอ หรือเพื่อนเรามี skill ล้าง buff ลบ โอเคนะเข้าใจใช่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มีสถานะอะไรบ้างที่อยู่ในเกมนี้ ครับ สถานะทั้งหมดที่ตัวละครในเกมนี้จะสร้างขึ้นได้จะถูกรวบรวมเอาไว้ที่คู่มือการต่อสู้ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะไปแอบไว้ หายากฮะ แต่ตอนนี้เขาเอามารวมไว้ท่านดูง่ายๆแค่เพียงท่านกดเข้าไปดู นี่นะครับโดยอยู่ด้านล่างนี้นะ คู่มือต่อสู้กดเข้าไปครับ คู่มือต่อสู้แล้วก็กดมาที่สถานะติดตัว สถานะติดตัวมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายสั้นๆให้ทุกท่าน ดูไปพร้อมๆกันนะครับ สถานะที่1จะมีลักษณะ เป็น เส้นแสงวิ่งแวบๆๆนะครับเรียกว่าสถานะมึน สถานะมึน จะทำการหยุด ตัวละครของท่านให้อยู่ นิ่งๆไม่ขยับไม่มี response ใดๆทั้งสิ้น ไม่สามารถโจมตีปกติไม่สามารถปล่อย skill ไม่สามารถ ทำอะไรได้เลยยืนอยู่เฉยๆ แต่นะครับ บางตัวก็สามารถออกปลุกตื่นได้ทั้งๆที่ติดมึนนะ อันนี้มันเป็น สิ่งที่ท่านจะต้องไปตามหาเอาเองผมก็บอกได้ไม่หมดว่ามีตัวไหนบ้างแต่ผมเคยเห็น ว่าจะมีตัวแบบนั้นอยู่ เป็นสถานะลบ เมื่อติดสถานะนี้เมื่อไหร่ก็จะไม่สามารถขยับเขยื้อนทำอะไรได้แต่ว่าสถานะนี้ล้างได้ นะหมายความว่าถ้าท่านมีเพื่อนที่ เป็นตัวที่ล้างสถานะลบได้ ติดมือของท่านก็จะหายไป ก็จะมีหลายตัวนะยกตัวอย่างเช่น ซุนเกียนตอตอ ถ้าเป็นเทพนะฮะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณเทพมารดาแข็งแกร่งที่เมื่อเลือด ลดลงถึงค่าที่กำหนดแล้วมันก็จะล้าง debuff ล้าง buff ลบทั้งหมดของพันธมิตร ที่อยู่ในสนาม อันนั้นนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอาไว้ล้างได้ทุกอย่างเลยที่เป็น buff ลบทั้งหมด ก็น่าสนใจ สำหรับ ผู้เล่นที่ เจอกับทัพที่โอ้โหแจก buff ลบรัวๆเลยนะเราก็ต้องมี จำเป็นมากๆเลยที่ต้องมีตัวผู้เล่นแบบนี้เอาไว้ในทีม มาดูตัวที่2ครับ ถูกพิษ ถูกพิษเนี่ย ได้รับ damage ตอนจบรอบนะฮะ เป็น buff ติดลบ การติดพิษ1ชั้นหมายความว่ามีการถูกเราเนี่ยถูกพิษแบบคนศัตรูปล่อยพิษใส่เราตึ๊บ1ครั้งเนี่ย ค่าพลังป้องกันเราลด 25% ทับซ้อนได้4ครั้ง 4ครั้ง 25% 4ครั้ง ท่านเอ๋ย เราไม่ว่าเราจะมีค่าพลังป้องกันเท่าไหร่เนี่ย หมดกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นการถูกพิษซ้ำซ้ำซ้ำอย่างเช่นที่ท่านทุกท่านได้เห็นคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือทัพภูตผีปีศาจที่ปล่อยพิษแบบนี้นะฮะก็จะสามารถทำลายล้างขุนของเราเนี่ยเลือด 2-3 หมื่นของเบ้งบวก5ก็ ตายในเฉียบพลันทันที แน่นอนครับว่า เมื่อมีการทับซ้อนได้ เมื่อมีการล้างได้ท่านก็จำเป็นจะต้องมีขุนที่คอยล้าง debuff พวกนี้ติดตัวไว้ในทัพครับ ครับแล้วมาดูตัวต่อไปนะ ตัวต่อไปคือสถานะ เผาไหม้ ได้รับ damage ตอนจบรอบ ทุกการติดสถานะเผาไหม้1ชั้น เมื่อจบรอบมีโอกาส 30% ลดจุดโทสะ ทับซ้อนได้มากสุด 4 ชั้น ก็หมายความว่าถ้าเกิดท่านถูกสถานะเผาไหม้ 4 ชั้น หมายความว่าสิ้นสุดรอบท่านจะลดจุดโทสะทันที เป็น buff ติดลบ ล้าง buff ได้ แล้วก็ทับซ้อนได้ ส่วนใหญ่จะ นิยมใช้กันตอนที่เล่น ในระดับผจว.ลงไป นะครับ เพราะว่าในระดับ ปศุสัตว์ขึ้นไปเนี่ยปศุราชเลขาผบ.เนี่ย เรื่องของโทสะเนี่ยมันไม่ได้มีความสลักสำคัญในตอนสิ้นสุดรอบ เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้เป็นการดำเนินการของ skill ปลุกตื่น ในการที่จะตอบโต้กันไปมา เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไม่ห่วงกันว่าสิ้นสุดรอบโดนลดจุดโทสะเนี่ยมันสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วทัพเผาไหม้ ใน ระดับปศุเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยนิยม เราจะไม่ค่อยเห็นขุนประเภทนี้มากนัก ทัพเผาไหม้ที่ผมนึกออกชัดๆเลยก็คือทัพ ขุนทีมผาแดง สมัยนั้นนะฮะ ถ้าเกิดท่านเล่นกันนะ มันก็รู้สึกว่าโอ้ฉันไม่มีโทสะจะเอาไว้ออก skill ออกอาวุธตอบโต้อะไรเลย แต่ว่าเนื่องจากว่า มันไม่ค่อยนิยมในระดับปศุนะฮะ แล้วก็ทัพขุนทีมก็ไม่สามารถเอามาใช้เล่นในระดับปศุได้ ครับเราก็มาดูตัวต่อมาสับสน ได้รับ damage ตอนจบรอบ ทุก การที่มีสถานะสับสน 1 ชั้นมีโอกาส 20% ทรยศ ทับซ้อนได้มากสุด 4 ชั้น ทุกครั้งที่ทรยศสำเร็จ จะหักค่า สถานะ สับสนลง 2 ชั้น อันนี้มีการปรับเปลี่ยนนะ แต่ก่อนนี่คือถ้าเกิดทรยศ 1 ครั้งปุ๊บ มันจะไม่ใช่หักลง 2 นะฮะ มันจะหักหมดเลย แล้วก็เริ่มต้นสับสนใหม่ แต่ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเวลาที่สับสนไปแล้วเราต้องมานั่งเริ่มใหม่เนี่ย มันก็ทำให้ skill สับสนเนี่ยมัน ได้สถานะสับสนเนี่ย มัน เด็กๆไป เขาก็เลยแบบว่าอยากให้มันมีสถานะที่ยังต่อเนื่องไปอีกจนกว่าจะถูกล้าง นะ เพราะมันล้างได้ ก็เลยทำให้ skill สับสนเนี่ย ถามจริงๆก็สร้างความปวดหัวเราได้ไม่น้อยนะ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดอยู่ดีๆเพื่อนของเราเนี่ย ไอตัวที่มี damage แรงๆเนี่ย วันใดวันหนึ่งมันโดนสับสนเข้าไปหลายทีเข้า แล้วมันสับสนแล้วโจมตีพันธมิตรในทีมเดียวกันเนี่ย ท่านลองคิดดูนะ ถ้าไอตัวนั้นน่ะ ที่สับสนมันคือโจโฉตำนาน แล้วกำลังจะปล่อย skill ตีเพื่อนทุกคนนะครับ อันนั้นก็ เจ็บกันไม่ใช่น้อยนะฮะ ก็จะมีคลิปหนึ่งนะ ผมก็ได้อัดเอาไว้ให้แล้วล่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าแอดมินเนี่ยเขาจะเอาลงให้ท่านดูกันเมื่อไหร่ แต่ก็ คือโจโฉนะโดน แตกคอ ของเตียวเซียนตำนาน ก็ซัดเพื่อนเนี่ย แตกคอกับสับสนเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวแตกคอเราไปดูกันหลังๆ แตกคอเนี่ยมันจะร้ายแรงกว่าสับสนนิดนึง แต่ว่ามันก็ให้อารมณ์คล้ายๆกันนั่นแหละครับ ต่อมาครับ สถานะเลือดไหล ได้รับ damage หลังดำเนินการ ทุกสถานะเลือดไหล 1 ชั้น damage เลือดไหลจะเพิ่มขึ้น 25% ทับซ้อนได้สูงสุด 4 ชั้น skill เลือดไหลนี่เราจะเจอ ในใครบ้างนะ เอาที่ผมนึกออกเร็วๆเลยเนี่ย ก็จะมี 1 เลยก็คือ อุยเอียน แห่งทัพจกก๊ก แล้วก็ SP Majek ของจกก๊ก ตัวนี้ก็จะออก skill เลือดไหลบ่อยๆ skill เลือดไหลเนี่ยเวลาทับซ้อนกันนะ อยู่เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าขุนพลศัตรูที่โดนเลือดไหลแล้วเนี่ยเกิดการดำเนินการขึ้นหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้ เลือดไหลออกมา ก็คือค่าพลังชีวิตของศัตรูจะลดลงมาฮวบฮาบเลยนะ แล้วมันทับซ้อนได้ 4 ชั้น แล้ว damage เพิ่มขึ้น ท่านก็ไปลองคำนวณดูเอาแล้วกันว่า damage มันจะ ทวีคูณขนาดไหน ก็จะมีช่วงหนึ่งนะที่ SC Magic เนี่ยออกมึนแล้วก็ออกเลือดไหล แล้วพอศัตรู เขาเรียกว่าสถานะมึนเนี่ยมันถึง turn ของเขาใช่ไหมฮะ สถานะมึนก็จบ หมดลง พอสถานะมึนหมดลงเนี่ยปรากฏว่าขุนเลือดไหลด้วย บางคนโดนทับซ้อน 4 ชั้นแล้วมันแรงมากนะ หลังจากที่หมดมึนพอถึง turn ตาที่เขาจะต้องดำเนินการใช่ไหม ปรากฏว่าหลังจากที่หมดปืนก็เลือดหมดตัวไปด้วยเลยทันที มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ SP Magic เนี่ย เรียกว่าครองเกมนี้เลยทีเดียว แล้วก็ คนส่วนใหญ่ก็จะใช้ Magic อยู่ในทัพ น้ำเหลือง ทัพน้ำเหลืองเนี่ยมันก็จะมี อุยเอียน จกกกที่ผมบอกเป็นเทพน้ำเหลืองใช่ไหมฮะก็จะ combo กับ Magic เนี่ย ทั้งมึนทั้งอะไรโอ้โหอีลุงตุงนางช่วงนั้นน้ำเหลืองครองเมืองฮะ แต่แน่นอนครับว่า เป็น buff ลบที่ล้างได้ เพราะฉะนั้นแล้วท่านก็อย่าลืมกัน อย่าลืมนะ ต้องหาตัวล้าง buff ไว้คอยแก้ทางขุนประเภทนี้ไว้ด้วย ครับผม ก็คลิปนี้ก็ ใช้ระยะเวลานานพอสมควรแล้วผมก็ ขอโทษทีนะ พอดีก็ยังเป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ ขอให้เล่นเกมสามก๊กอย่างมีความสุข สวัสดีครับ